สวัสดีครับ อยู่กับช่องโคดินเกี่ยวซิ่งอีกคลิปครับผม ดู ทลายจอมปลวกอีกคลิปครับ มีอันเล็กอันใหญ่ครับนี่อันเล็ก อันใหญ่ ขุดเป็นชั่วโมงก็มี อันเล็กขุด10 นาที20 นาทีก็มี แล้วแต่ขนาดครับ ลูกแรกลูกใหญ่หน่อย แล้วก็ได้เหวี่ยงดินไปทำ เขาจะปลูกเถียงนาครับ ก็เลยช้าหน่อย 40-50 นาทีหรือมั้ง ก็อาการไม่ดีเลยวันนี้ พักผ่อนไม่เพียงพอก็ครับพี่น้อง ไปกรีดยางตอนตี 3ครับ กรีดยางเสร็จก็รอหยอดน้ำกรดเลย 7 โมงพอดีถึงบ้าน อาบน้ำกินข้าวมาทำงานต่อครับ สมองมึนๆยังไงไม่รู้เลยตอนนี้ บอกไม่ถูกเลย หายใจเข้าไปมันเหมือนได้ดมกลิ่นพวก อะไรไม่รู้ เหมือนกลิ่นแป้งกลิ่นอะไร ก็ไม่ใช่ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าแสบๆจมูก เหมือนจะไม่สบายนะ แต่ว่ามันก็เป็นบ่อยครับแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เป็นอาการแบบเหมือนเราพักผ่อนไม่เพียงพอ สมองนี่ก็ปวดๆ เหมือนเป็นไมเกรนนะครับ ก็สับทิ้งตรงนี้บ้าง เหวี่ยงทิ้งบ้างครับ ถ้ามันเยอะก็เหวี่ยงออก เดี๋ยวรถไถ เอาออกไม่ได้ กองใหญ่ไป ไม่รู้เอาไว้หรือเปล่า ต้นเขาเรียกต้นอะไร ต้นแดง เดี๋ยวขุดออกหมดแล้ว ไหนล่ะ คนสั่งงานไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เจ้าของที่ ทลายอย่างเดียวเลย ทลายไว้ก็ไม่ทันแล้ว มันลงไปแล้ว กองใหญ่ไปก็รถไถ เดี๋ยวรถไถ มาดันยากอีก แล้วเราก็สับให้ครับ สับให้หมดเลย เอายากแท้ ว่า โซ่หลุดโซ่หลุด อันตรายนะครับ โซ่ดีก็หลุดได้เหมือนกันนะ ข้อแน่นๆเลยก็หลุดได้เหมือนกัน เพราะว่า เนี่ยโซ่ใหม่ๆเลยครับเนี่ย roller ใบแท็กอะไรใหม่ๆเลย มันยังปีนขึ้นล้อนำได้เลย อันตรายนะ ถ้าเรา ขับบิดตัวแล้วเดินถอยนะ ถ้าเดินหน้าก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเดินถอยอันตราย ลองงัดดูครับ ออก เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ดินมันเปียกอยู่แล้วครับ แล้วแต่นะ ทำตามสั่งนะ อย่าหาว่าผมกินเวลานะ ว่าสั่งให้เอาไปรวมไว้ทีเดียว ก็ช้าหน่อยนะ รอมา ตัวนี้ไม่ออกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ